สวัสดีค่ะ คืนนี้แอดลงให้เลยนะคะ หวยลาวพัฒนาค่ะ วันที่ 15 เดือน 12 64 นะคะ แอดลงแนวทางหวยลาวพัฒนาให้เลยนะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 15 เดือน 12 64 ลาวพัฒนาแอดฟันรูด 4 นะคะ แอดฟันรูด 4 คำว่า 4 นี่คือรูดนะคะ คือเรารูด 4 เลยค่ะ 41 42 43 44 ถึง 40 นู่นนะคะ นี่ค่ะ ถึง 49 นู่นนะคะ นี่คือคำว่ารูดนะคะ ไม่ใช่ว่าหลุดนะคะ อย่างที่งวดที่วันที่ 14 แอดวันที่ 13 แอดให้ก็คือแอดฟันรูด 2 ใช่ไหมคะ เราก็รูด 2 นะคะ ตัวเน้นของแอดก็คือรูด คือแอดเน้นให้แล้วเลยค่ะ คือ 2 เนี่ยก็รูด 2 ไปเลยค่ะ เนี่ยอย่างงวดวันที่ 15 นี้แอดได้ 4 ตัวเดียวนะคะ คือรูด 4 นะคะ ถ้าชอบก็รูดนะคะ รูด 4 นะคะ ฟัน 4 นะคะ ถ้าไม่ชัวร์ไม่แน่ใจกับหวย 9 คู่ที่แอดจับคู่ให้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็คือรูด 4 ค่ะ รูด 4 บนล่างนะคะ เปอร์เซ็นต์ได้เยอะค่ะ ลงทุนเยอะก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์ได้เยอะค่ะ หวยตัวรูดของแอดเนี่ยหลุดยากนะคะ น้อยมากที่จะหลุดนะคะ ตัวฟันของแอดนี่คือเข้าทุกงวดนะคะ คือมีหลุดถึงจะหลุดอย่างเงี้ยก็มาคู่ค่ะ จะมาคู่ที่แอดจับให้เลย แต่ส่วนน้อยที่จะหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ 9 คู่แอดฟันธงให้เลยนะคะ เนี่ยแอดฟันรูดให้แล้วนะคะ 9 คู่นะคะ แล้วแอดก็จับตัวเน้น 3 ตัวให้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มาดูคู่ที่ 1 ของแอดนะคะ 44 49 46 34 39 36 47 74 79 76 แล้วก็มาดู 3 ตัวค่ะ 3 4 9 4 3 9 นะคะ นี่คือ 2 ตัวเนี่ยคือแอดตัวที่แอดฟันนะคะ ตัวที่เน้นของแอดนะคะ ตัวเน้นของแอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเน้นของแอดที่กลมวงกลมนี่นะคะ เนี่ย49 39 79 นะคะ ถ้าสมมุติ 9 ไม่มาอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะกลับหัวเหมือนที่แอดให้6 6 2 นะคะ มันเป็น 92 เนี่ย มันจะเป็น 49 อย่างเงี้ยนะคะ ตัวเน้นของแอดนะคะ แอดขอเน้นนี่นะคะ 49 นะคะ แอดขอบอกย้ำขอย้ำอีกครั้งนะคะ รูด 4 นะคะ ตัวเน้นของแอดคือ 49 นะคะ ตัวเน้นอย่างหลุดแต้มหนึ่งก็จะเป็น 39 ถ้ามาหลัก 7 ก็จะเป็น 79 นะคะ เนี่ยค่ะแอดก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ ถ้าชอบถ้าอยากกดไลค์กดติด ถ้าชอบถ้าอยากตามแอดก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 @p พารวยให้แอดด้วยนะคะ ถ้าอยากกดไลค์ไปกดไลค์ในช่อง YouTube หรือออกความคิดเห็นในช่อง YouTube ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆค่ะ